เพื่อนช่างทั่วประเทศฟังทางนี้ พบอิทธิ์พิชิตโชค พร้อมแล้วที่จะรับคำท้า จะร้านใกล้ร้านไกล รายเล็กรายใหญ่ รายใหม่รายเก่า เราไม่เกี่ยง เพียงคุณพร้อมรับเดิมพันที่อยากเจอกัน เราจัดให้ ด้วยกติกาขำๆ เพียงส่ง SMS ชื่อร้านและจังหวัดที่คุณอยู่มาที่เบอร์ 081-377-7128 เท่านั้น แล้วเจอกันนะคะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพบอิทธิ์พิชิตโชคอีกครั้งนะครับ และวันนี้ก็แน่นอนฮะยังอยู่ในภารกิจตระเวนภาคกลางตอนล่างที่ร้าน
ที่ร้านตี๋โทรทัศน์
ตีโทรทัศน์นะฮะร้านตี๋โทรทัศน์นี่ไม่ได้ไปฮ่องกงกับเราด้วยใช่ไหมฮะวันนี้เอาโชคมามอบให้เขาที่นี่เลยดีไหมฮะ
ดีครับ
ลุยกันเลยดีกว่าพี่สันไปเลยฮะมาจากคุณผู้ชมจ๋าและนี่แหละครับคุณผู้ชมครับพระเอกของเรื่องเขาครับพี่ตีสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตีครับ
ครับผม
วันนี้พี่สันโดยศูนย์ PSI เพชรบุรีพาเรามาเยี่ยมพี่ตีถึงร้านเลยทีเดียว
ครับผม
เห็นบอกว่าพี่ตีนี่ส่วนใหญ่ไปซื้ออย่างเดียวเลยไม่เคยพามาร้านเลย
โอ้ไม่เคยพามาเลยครับ
อ๋อทำไมอะพี่ร้านสวยออกขนาดนี้
ส่วนใหญ่ถ้าคนมาแล้วจะติดใจครับ มาแล้วจะต้องมาบ่อยๆครับ
กลัวพี่สันไม่กลับนะ และวันนี้นะฮะเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับพี่สันบอกว่าอยากจะเอาโชคมามอบให้กับพี่ตีเพราะว่าไม่ได้ไปฮ่องกงกับเรา
โอ้ครับ
วันนี้ทุกเกมที่จะเล่นนี่เป็นเกมที่เล่นที่ฮ่องกงมาแล้วทั้งนั้นนะฮะวันนี้ยกมาให้พี่ตีแบบ VIP First Class ของเราเลยฉะนั้นพี่ตีพร้อมไหมฮะ
โอ้พร้อมเสมอครับ
พร้อมเสมอนะฮะถ้าพี่ตีพร้อมแล้วนะฮะเชิญด้านนี้เลยครับพี่มาเลยฮะ มาเลยฮะ เราจะให้ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านเลือกชะตากรรมของตัวเองนะฮะ
โอ้ชะตากรรมเลย
ชะตากรรมเลยนะ ตอนนี้ที่วางอยู่ข้างหน้านะครับ
ครับผม
ช้อนตะเกียบแปรงสีฟันลูกโป่งและลูกดอกที่เหลือเท่านี้นะฮะพี่ตีเลือกอะไรครับ
ครับผม ผมเลือก ลูกโป่งดีกว่าครับชอบอะไรนิ่มๆครับ
ชอบนิ่มๆนะชอบนิ่ม
ครับนิ่มๆน่าจะสบายครับ
ๆน่าจะสบายนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลูกโป่งลูกนี้จะสบายพี่ตีเขาหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวขอเวลาเซตเกมแป๊บเดียวแล้วมาเจอกันในช่วงของเดาะลูกโป่งฮะ
ครับผม
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะหลังจากที่เซตเกมกันมาเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้มีอุปกรณ์ไฮเทคด้วยนะฮะเราไม่ต้องเป่ากันเองนะฮะคางทูมไม่ต้องเสี่ยงแล้วนะครับและหน้าที่ของพี่ตีและพี่สัน ต้องเดาะ3ลูกนี้ให้อยู่บนอากาศให้ได้นานที่สุดใครได้นานกว่ากันคนนั้นชนะเลย
โอ้โห
และเล่นกันแบบ2ใน3นะฮะเล่นกัน2ใน3ถ้าพี่ตีชนะ2เซตรวดจานโอเค1ชุดเป็นของพี่เลย แต่ถ้าพี่ตีชนะเซต1พี่สันชนะเซต2 ดวลกันในยกสุดท้าย <laughs> ซึ่งถ้าเกิดว่ามันขึ้นอยู่ที่จังหวะด้วยนะพี่เกิดถ้าเป็นช่วงเรากำลังเดาะอยู่แล้วลมมาเนี่ยนะฮะ
ฮะ
อันนี้ก็ถือว่าดวงไม่มีแล้วกันนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับให้ทั้งสองฝั่งนะครับต้อง
แยกกันก่อนนะครับ
เอามือไว้ข้างนึงเอามือไว้ข้างนึง
ครับ
จับมือกันครับจับมือกัน
อ๋อจับมือก่อนนะครับ
ศึกกระชับมิตรนะศึกกระชับมิตรนี่ผมเป็นโปรโมเตอร์ให้นะผมเป็นโปรโมเตอร์เป็นคนกลางนะฮะเอาของพี่คืนไปครับพี่ครับ
ต้องมองกล้อง ของขึ้นไป
ฮะตอนนี้ค่อนข้างที่จะ
แต่
ใครเริ่มก่อนดี
อ๋อให้พี่ซันก็โชว์ดูก่อนครับ
พี่สันอยากโชว์ก่อนไหม
ได้ครับ
ได้นะฮะ
ให้ ผมยอมให้พี่ซัน
ขอลูกหนึ่งฮะขอลูกหนึ่งฮะ
ครับผม นะครับ
พี่สันรับไปฮะรับไปฮะ
จะดูฝีมือนะครับ
ดูฝีมือพี่สันนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะพี่ซันนะฮะเมื่อวานชนะมาแล้วในเกมนี้จะบอกให้แต่ชนะกันที่วิเดียว
ครับผม โอ้โห
<laughs> ฉะนั้นเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้
โอ้โหตะปูเพียบเลยวางยาไปเพียบครับ
ดู <laughs>
อันนี้มาถึงทินก็ต้องวางยาไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับพี่ซันครับนับ1 2 3เริ่มครับดูฮะ3ลูกของพี่ซันนะครับนี่ลูก1ลูก2ลูก3ยังอยู่ฮะยังอยู่ยังอยู่พี่ซันยังอยู่ยังอยู่คุณผู้ชมยังโอ้โหอุ้ยอันนี้นานฮะคุณผู้ชมดูส้มส้มส้มเอาเรียบร้อยฮะจับเวลาฮะ12วิปาดเหงื่อเลยนะฮะเมื่อวานนี้ได้กันแค่ 3-4 วิเท่านั้นเองนะ
ยอมแพ้เลยได้ไหมครับ
<laughs> ไม่ได้ครับ12วินับ12วินะฮะ12วินะครับตอนนี้หนักใจไหมครับพี่ตีครับ
หนักมากเลยครับ
หนักมากเลยนะครับพี่ซัน
12 วิ
12วิประเดิมมาแล้วนะครับถ้าเกิน12ชนะเลย
โอ้โห
พี่ตีพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วผม reset เลยนะฮะที่12วิ1 2 3ไปฮะดูครับดูพี่ตีของเรานะครับปล่อยแล้วนะฮะปล่อยแล้วนะฮะผมนับดูได้เรียบร้อยครับ
ผมว่า
คุณผู้ชม
น่าจะไม่ชนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ2 ใน 3ครับ
2 ใน 3เอ้ยยังมีโอกาส
ต่อให้ก่อนครับ
คุณผู้ชมครับและในเซตแรกนะฮะตอนนี้ศูนย์ PSI เพชรบุรีนำไปแล้ว 1-0 นะฮะเซตที่2ใครเริ่มก่อนดีครับ ให้พี่ซันอีกไหม
ให้ซันก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะปิดท้ายครับ
<laughs> ปิดท้ายนะครับเดี๋ยวพี่ตีมาแรงชนะ2เซตรวดพี่สันโดนแน่ ผมเชียร์พี่ตีครับงานนี้นะฮะอู้ลมมาด้วยนะครับพี่สันโดนแล้วนะฮะคอยดูความลำบากของพี่สันนะครับ1
ลงมานะ
2 3ไปฮะและพี่สันโยนขึ้นไป3ลูกพร้อมกันแล้วนะฮะโอ้ยยังอยู่ม่วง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 ส้ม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 เรียบร้อยครับเรียบร้อยฮะหยุดที่5วินาที
เท่าเมื่อวานเลย
พี่ตีของเราจะแก้มือให้ได้ไหมเกิน5เท่านั้นพี่เกิน5 ชนะเลยเกิน5แล้วไปลุยกันยกสุดท้าย
เกิน 5เลยครับ โอ้โห
วัดดวงกันแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ถ้าพี่ตีพร้อมแล้วนะ1 2 3ไปครับไปฮะดูดูดูนี่พี่ตีใช้มือด้วยพี่ตีครับลูกฟ้าครับพี่ตีลูกชมพูครับพี่ตีลูกฟ้าลูกชมพู คุณผู้ชม ผมจะบอกให้นะครับว่าเกมนี้พี่สันไม่ง่ายแล้วนะครับพี่ตีของเราได้ไป6ครับคุณผู้ชมชนะไป1วิเอาแล้วพี่สันยกสุดท้ายนับ1 2 3ไปครับไปฮะไปฮะ ไปแล้วฮะไปแล้วฮะโอ้โหโหพี่ตีทำดีครับพี่ตีดีฮะพี่ตีม่วงครับพี่ตีฟ้าครับพี่ตีม่วงครับชมพูครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ พี่ตีถึงกับพุ่งไปเลยนะคุณผู้ชมครับและเป็นเวลาที่สวยที่สุดนะครับ2หลักแล้วนะฮะพี่ตีทำไป10วินาทีนี้ถ้าต่ำกว่า10แพ้เลยนะ
มือเลี้ยงได้ใช่ไหมครับ
มือเลี้ยงได้หมดเลยได้หมดเลยเอาละครับเอาละครับพี่ตีครับเรามาช่วยกันแช่งพี่สันนะครับผม <laughs> ถ้าพร้อมแล้วนะฮะนับ1 2 3ไปครับมือก็ได้นะครับหัวก็ได้นะครับโอ้โหนี่คุณผู้ชมดูดูดูส้มส้มเรียบร้อย
โอ้ตายแล้วต่อให้ก่อนต้อง2เซตแล้ว
พี่สันทำไป5วิเองนะฮะและแน่นอนครับว่าร้านตี๋โทรทัศน์ของเรานะฮะคว้ารางวัลไปได้นะครับจากพบอิทธิ์พิชิตโชคของเรานะฮะโดยศูนย์ PNI เพชรบุรีใจดีแจกจานโอเค1ชุดอีกแล้วนะครับผมยินดีกับร้านตี๋ด้วยนะครับยินดีด้วยนะฮะแม้เลยอดออเดอร์เลยนะ
แจกแล้ว ครับผมสวัสดีครับ
เมื่อกี้เบิกเลิกมาดีมากเลยนะขึ้นต้นมา
สั่งไว้แล้วครับสั่งไปแล้ว50ชุดครับ
สั่งมา
50เป็น 51
จะเปิดเพิ่มเป็น60ป่ะสิ
ครับ
อันนี้ถือว่า50แถม1แล้วกันนะ
ครับ
50แถม1นะครับสำหรับร้านตี๋โทรทัศน์ตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่ตีครับ
ก็อยู่ก่อนถึงโรงพยาบาลแก่งกระจานนิดเดียวครับ
ครับพี่
ครับผมถ้ามาถึงแก่งกระจานนี่ยังไงต้องมาถึงร้านตี๋โทรทัศน์ก่อนครับ
โอ้ถ้าเห็นนี่ต้องเห็นป้ายนี่ต้องหยุดเลยนะ
ครับผม ถ้าเกิดไม่มาถึงนี่แสดงว่ามายังไม่ถึงแก่งกระจาน
นั่นนี่เห็นไหมเห็นไหม
เพราะแก่งกระจานมันเลยออกไป
<laughs> มีบริการอะไรบ้างครับที่ร้านเรา
ก็ผมก็มีซ่อมแอร์บ้านแอร์รถยนต์แล้วก็ติดตั้งจานดาวเทียมครับ
ครับผม
ครับผม
ก็พี่ตีบริการเองเลย
ไปบริการด้วยตัวเองกับลูกค้า
สมมุติถ้าลูกค้าอยากใช้บริการมาไม่ถูกเบอร์โทรสักนิดหนึ่งพี่
ครับ081ครับ
ครับ
009
ครับ
7144ครับ
พี่ตียินดีให้บริการนะฮะ
ครับผม
ทุกวันเลยนะครับและเดี๋ยวเทปหน้าฮะเราจะไปกันที่ร้านไหนต่อและได้เล่นเกมอะไรและที่สำคัญจะคว้าโชคไปได้เหมือนกับร้านตี๋โทรทัศน์หรือไม่ก็ต้องตามดูต่อไปสำหรับวันนี้เรา3คนจากร้านตี๋โทรทัศน์ลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช้มืออย่างเดียวนะสังเกตผมใช้เท้าถ้าผมใช้เท้านี่ผมชนะขาดยิ่งกว่านี้ครับ
นี่เป็นไงล่ะเอาพี่ตีรับไปเลยครับรับไปเลยครับ อีกรอบไหม
อีกรอบคงไม่ชนะนะ
อันนี้ให้ใช้เฉพาะขานักตะกร้อ
ก็ไม่ชนะ
เอาอะไร
เปลี่ยนอันนี้เก่งกว่าเยอะครับ
เอาละ อุ้ยแล้วคุยซะเยอะเลย